เฮียเต้ดูดิดูดิ
ฮะไม่เห็นนะพี่
อะไรอะ
ไม่เนี่ยที่พี่ถืออยู่อะ
ดาบเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีดเหรอมีสั้นเหรอ
มีสั้น
เออมีสั้นอ้าว
มีสั้นนุ่ม เยอะสัตว์โอ้เยอะเยอะมาก
เต้ดูเต้ดูดิ อุ้ย
เฮ้ยฟันไม่หยุดเลย
ผีรีทอ เนี่ยได้ทวนเหมือนกันเลย
มระเบิด
อุ้ย เชี่ยเต้ดูดิ พอพี่กดบัฟแล้วมันฟันแบบ
เหี้ยฟันเร็ว
Starburst Stream อะ เหี้ยดูเต้เต้ดู Starburst Stream ดิ
เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
มีจิ้ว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 
โอ้ยพวกเอ้า
อ้า
เชื่อฟันเชื่อฟันเอ้ยเอ้ย
อ้าเต้ตายอีกแล้ว ตายได้ไงวะ อย่าเสียวโอ้ เต้ชุบชุบเลยชุบชุบชุบได้ชุบได้เต้ชุบได้ชุบนภัส
โอ้
ทีมไลฟ์เลฟ
ได้ ชุบนภัสได้เฮ้ยระเบิดพลัง
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
เยอะยังอ่ะ แอบไปฟาร์มมาก่อนแน่เลยโอ้โห
วะ
โอ้โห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 
เต้ดูพี่คิวเต้
เฮ้ย
อ้าวฮิวหมาไอ้เหี้ย
นี่แหละ ไม่มีแล้วแหละ
อ้าว
เฮ้ยตรงนี้เหยียบได้ชัวร์เลยดูดูดู โอเคไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เฮียฟันไม่หยุดเลยได้ยินเสียงวะ
ทางนี้ไปได้
ไม่ขี้เป้าดีนักรับประทาน
โอ้
โว้
หนาว
โอ้แม
หนาวเมา
่
เฮ้ยกูโดนที่อะไรอ่ะ
สิบล้อ
โว้
อุ้ยเย็ดแม่ โอ้ รถชนทุกคนมันมีชื่ออีโวเกอร์ขึ้นมา
โว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บอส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 ตรงพี่ตรงพี่
โว้
เอ้ากู ชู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  เฮ้ยเย็ดเคที่เราพัดมัน
อ้าว
ไอ้เหี้ยมีประโยชน์ว่ะ
ชุบแบบมีไอเนี้ย bubble เต้ bubble
เออบับเบิ้ล
พี่เองพี่เองพี่เอง
เอาเลยเหรอมันเยอะด่ะ
กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วนี่ Evoker Evoker
ใช่เหรอหลบไปไอทีที
อ้า โหมาดิ
โอแมน
มา creeper
โอ้ย
โอ้
ดอกมีดอย่างเดียวชัวร์เลย โอ้ยร้อนร้อนเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดอก pickaxe เก็บไม่ได้ ไอ้เหี้ย
<laughs> เบ็ดตกปลาใคร
ไม่เห็นมีธนูให้เอาเลยอะธนูอยู่ไหนอะหาก่อน
โอเคเลิกเลิกเลิกแยกย้ายแยกย้าย
Hunting Bow เหรอ
ได้ใช่เอามาเอามามันเป็นโบเหมือนกันอะเอามาละก่อน
เอามาละ
เอามา
สุดท้าย
ก่อน
ละก่อน
เราต้องตี เกมคุยอะไรมัน
ฮะ
เอ้ยอะไรอะ
พัซเซิลเหรอ
โอเคพี่ฝากด้วย
<laughs> เฮ้ยนภัสเก่งไหมเหรอ
แป๊บนึง ถ้ากด
เฮ้ย
อันแรกไปเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครกดวะน่ะ
เอาเฮ้ยกดไม่ให้หมดไอ้เหี้ย ไม่มีลูกดอกอ่ะ
ตรงตรงพ่อเยอะสัตว์พ่อมด
โอเค puzzle อ้าวเสร็จเลย
เฮ้ย
โคตรเร็ว
ไม่มีสองปุ่มเลยสัตว์
เป็นไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังทุกคน จะบอกว่า ไอ้มันถ้าเราล้ม3คนคือจบเลย
โอเค งั้นล้มเลยละ อุ้ย
เอ้า
ฮะ
คือมันล้มคนใดคนหนึ่งคือจบเลยด้วยอย่างเงี้ย
โอ้กูล้มเอง
<laughs> พี่ผมทำอะไรลงไปพี่ทำอะไรลงไปอ่ะ
โอ้ไม่มันยังมันลงได้อีกมันยังไม่ผ่านไงทีเนี้ยกูยืนหลังแล้ว
เลิก
เชี่ยโคตรโหดยืนในโล่บวกฮิวสองอัน creeper
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้เต้
ไม่รู้วางไว้ก่อน
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ย อยู่ๆก็ยาก โอ
โอ้
้
ไม่มีหมดแล้วมีระเบิดอย่างเงี้ย
โอ้ย เกือบไปกูใส่เกือบแล้ว
ไอ้เชี่ยรถนี่แม่ง
โอ้ย
แล้วพวกมึงระวังระเบิดที่ถืออยู่อ่ะโยนโยนไปเถอะ
เฮ้ยอย่ามาทางนี้อ้
โอ้ย
ระเบิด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 
า
ไอ้เดพัดไอ้เดพัด
ไอ้เหี้ย
อ้าวตายเลย
อ้าว
ตัวกัน
เฮ้ย
ตายจะตาย
เลือดเลือดเลือด
โอ้ โอ้
เฮ้ย
ถอยถอยมาไอ้เต้เต้ถอยมาพี่ปาทีเต้
อ้าว
เหมือนจะหล่นไปข้างล่างนะ
โอ้
ว้าว ไปสะพายดอกตรงนะครับ
ว่าดาวสบายเถอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
สัตว์เอ้ยกูไม่โดน creeper กูก็โดนเสาอะ
โอ้หยุด โอ้โหหมดเลย
พับมันโหดเหรอ
นี่ใครมันริวกาวาเตเดคุโดวะ ว้าว
อ้าว
อ้าว โดนอะไรอ่ะ เฮ้ย
ว้าว
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
โห
เฮ้ยสวยพี่ได้ของทอง
ขยะ
โคตรกาก
เคียวทอง
อะไรนะ
เคียวทองเนี่ย
กูเพิ่งซื้อมา750
อ๋อ
อ้าว
เสียงอะไร
เฮ้ยมันปิดทาง
เฮ้ยดีนะมันอมตะ
เต้
โดนบล็อกไอ้เหี้ย ว้าวว้าว
โลตายอยู่ข้างหลัง
ระเบิด ว้าว ตายอยู่ข้างหลัง ไอ้เย้ยติดเหี้ยไม้เหี้ยเนี่ยเห็นไม้ตรงนี้ไหม
เฮ้ยตายอยู่นะ
ไม่ได้ไปไหนเลย ไอ้ผมเปิดเองผมเปิดเอง
ใช่ด่านนี้มันของเยอะดีว่ะ ว้าว
แค่ดาบใหญ่
โคตรโหด
ดาบใหญ่หรือดาบใหญ่ได้ดิ
โหดไม่โหดไม่รู้
ดีนะไม่มีใครเห็น
กูไม่ได้เฮียอะไรเลย
ตกไปข้างล่างไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่
<laughs> กูก็ภูมิใจกับ Spider Armor เลย
อ่ะ
Nameless King
ว้าว
ใส่นัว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 เอ้า
แล้วดูดเลือดแล้วซีซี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 
โบ
ชิบหายแล้ว
เฮือ
เฮ้ย ตีทะลุโลกกูได้ไงเนี่ย
ว้า
เอา
เอางี้ไอ้เต้มึงเครียดเดินใช่ไหมมึงอยู่นี่ไป
อยู่นั่นแหละเอออยู่นั่นแหละ
เออมึงเฝ้าไปเดี๋ยวกู warp มา
เอางี้เดี๋ยวพี่เดินไปดูไอ้ห้องนั้นอะห้องที่เราเจอตอนแรกเลยอะเดี๋ยวมา ไกลสัตว์
แต่เราส่งเด็กข้างไข่เฝ้าประตูไว้แล้ว Temple of Anubis อ่ะ
ดูแลกันเองนะสองคนอะไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
warp ได้ warp ได้ warp ได้
นภัสอยู่เฉย
อ่ะ
คือวันมันเกิดเว้ยจูวันมันก็เกิดใส่
ๆก็บอกมันเกิดเพราะไอ้นภัสมันตายไง อ๋อรีบมาแล้วกดออกไปเลยเดี๋ยวนี้เลยเหี้ย เร็ว
มึงมาแล้วกดออกเลย
creeper เกิดหน้าเราสองตัวมึงบ้าวะเนี่ย ยี่มึงบ้าวะเนี่ย พี่เต้เห็นปะ
เห็นแล้ว
โอ
อะไรชีวิน
้
กูพยายามอยู่เพื่อน
มึงใส่เสื้อยังอ่ะ
ใส่แล้วเนี่ยเสื้อบวก armor หนึ่งเองเนี่ย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เออใส่ไปก่อน
โอ้ยเอ้ากูโดนอะไรตายอ่ะ บอกของอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
ว้าวว้าว
นภัสนภัสนภัส
เอ้า
โอ้เลือดกู
เฮ้ย creeper creeper
ว้าวฮือ โอ้ระวัง
อ๋อ creeper
เอาธงปะธงปะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 
ไม่เอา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 
ไม่เอา
แค่นี้ก็ไม่ไหวโอ้ย creeper เต้เต้เต้เออ
โอ้ยเสียงแม่งแหลกเลย
เสาหมอสูตรหมอ
กลัวกลัวไม่ตื่น
ใช่เสาหมอ
เอ้าไอ้เหี้ย
ว้าว
ว้าว เฮ้ยตกไปมึง
ยืนฮิวพี่ฮิวอยู่
เอ้าเฮ้ยมียาว่ะ
ว้าวติดมุมฮือ
อ๋อเกมโอเวอร์
เฮ้ยต้องไปเอากล่อง
เอาได้ เยี่ยเลย ในถ้ำโคตรเดือดในถ้ำโคตรเดือด เหมือนกูจะตาย
ไปโยพชรสตามไป
เอาเจอกัน
โอ้โหเอา ตัวอะไรอะ
โดนแมงมุม10ตัวพ่นใหญ่พร้อมกัน
เอาละลาก่อน
<laughs>
ไปมาวะลาก่อนนะครับ
เอาก่อนพัด
โอ้โหกูจะสู้ยังไงอะ
โดนโฉบ โดนโฉบ ม อืม
คือพี่เข้ามาแบบ โดนแมงมุม10ตัวล็อกขาแล้วที่นั่นก็พ่นไฟใส่ Star Burst 3
Nowhere to run!
โอ้โห
ธนูปกติพี่
ลูกธนูใหญ่ขนาดนั้นสุดยอดทุกคน
สอบอ
ระวังระเบิด
โอ้
ว้าว มึงฆ่าไอ้เฮียนั่นนี้ไอ้เฮียลุงเสาอะ
โอ้ยระวังหนี
ว้าวอะไร
ไอเต้เกิดอะไรขึ้น
เออช่วยด้วย
ไม่รู้ กลับมาช่วยมึงอะ
กับดักให้เต้ไป โอ้
อ้าวแล้วกูอะ
อ้าว
ไปพกผมอะ
เออ
ทำไมอ่ะเอ้า
คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
วาร์ปวาร์ปพวกมึงวาร์ปดิวาร์ปวาร์ป ซอยอยู่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่
ฟังเซตหยอสุดต่อสุดหมอสีหนอสองห่อในใคร
เฮ้ยพวกมึงถ้ามันง้างมือก็หลบก็ได้ตัวนี้น่าจะหลบ
เอ้ยหลบหลบ
อ้า
เปิดเพลงก่อน
ว้าว
แม่งชิวโอ
เหี้ย้เหี้ย
fuck
ระเบิดเต็มหน้ากูเลย
ใครมันโยนไว้เหี้ย
พี่ฟุกนี่ไง
ไม่ได้หยอเลย โอ
กู้ธนูอีกแก
เน่าแล้ว เดี๋ยวพัดTNT อย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ไอ้เท่
ฮะ เฮ้ย double TNT
เป็นคนอินเดียเฉยเลย
เหี้ย
สรุปเป็นไงบ้างอะ
เจอทำ
มีถ้ำข้างหน้า
เราคือเข้าไปแล้วเป็นไง
ยังไม่ได้ลอง
เข้าไหม
เดี๋ยวพี่วาร์ปไป
โอเคเข้าไปแม่งโอ้เหี้ย
มันถึกมาก
เฮ้ยเหี้ย
ก็แค่ creeper เกิดเยอะขึ้น
ฟันไม่
33% นี่
ฮะ ฮะใครไปแล้วอ๋อร้อน เอา
ฮะ
ได้ชื่อใช่
เหี้ยโดนบูลลี่
เฮ้ย
อ่ะ
ใช่ดูใช่
นี่ไง
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ คนละคนเลย
โอ้โหเอาแล้วก็ เฮ้ย
เหี้ยกล่องต้องไปก่อนเลยอย่างเงี้ย
โอ้ ว้าวร้อน
เอ๊ะทำไมที่พื้นมันเหมือนเดินได้เลยวะมันรู้สึกปะ
ไหนพี่อันเนี้ยนะ
อืม
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่ชื่อใช่
ก่อนตายพี่ ฆ่าตัวไฟหมดแล้วเจอ้าวแล้วที่นี่อะไรเนี่ย
ยอดพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมวิ่ง
โอ้
มึงเห็นว่าน่ะมึงเห็นออร่ารอบๆผีเอนชามันอะ
ไปเก็บกล่อง
เฮ้ยเหี้ยแม่งดัน การยิงธนูเลยดันออก
เดี๋ยวพี่รอฮิวอยู่ไม่ต้องกลัว
ได้พี่สวยว้ามันให้แค่นัดเดียว
ฮะ
ชุบคนหนึ่งชุบคน
ชุบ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 เดี๋ยวนี้ชุบเดี๋ยวนี้ชุบเดี๋ยวนี้
ชุบอยู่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 
สวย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 เต้สวยสวย ชุบสอชุบสอ อุ้ย
ต้องชุบ ไอ้เหี้ยเอ้ยสลามมันตีแรงเกินอ๋อ
เย็ดแม่
อย่าลงไปไม่งั้นจะโดนไอ้เหี้ยสลามชมพูพ่นพิษจนตาย
เคลียร์ให้แล้วเคลียร์ให้แล้วเคลียร์ให้แล้วตีเลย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 อ้า
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ้าว
หายแล้วไปไหนไม่ได้ตายแล้วกันไอ้เหี้ย
ออกมาเต้ออกมา
หืม
อ๋อพิษอยู่ตรงหน้ากูเลย
เฮ้ย
ว้า หลังเข้าพี่
โอ้เชี่ยมันกระเด็นมาทางนี้หมดเลย
อุ้ยเต้รอถอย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  ฆ่าก่อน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 แล้วค่อย
อ๋อ ไปไงอะ
ใครก็ตามที่เจอเคมอดูดเลือดกับ กาดขอให้เจ
What the fuck
เอ้า
ตกลาวาตาย
ไอ้เหี้ยกูตกลาวาตายเหรอวะเมื่อกี้
ฮะ ไม่ได้เลยแค่นี้ เออ ไปไงอะ โอ้700เย็ดแม่ ดูมันซะ ลูกพ่อโอ้ ไอ้เฮียพึ่งกู
เรามี3ชีวิตอะใช้ต้องใช้ให้คุ้มเลยอะสู้บอสอะเต้ยังไม่เคยเจอเลยใช่ปะ
ยัง
ยังพี่กูไม่ใช่ละ
เอาละ
ของจริงตรงนี้แหละ
<laughs>
ไอ้เต้เต้ยืนฝั่งนี้ไม่ต้องไป
จริงเหรอที่เต้ทะลุ811ดอกอะนะ
ใช่ 800
อุ้ยสุดนะเต้ไปเต้ไปยิงไป
เฮ้ยไอ้เต้แบกเหี้ย
เออเต้ไม่ใช่
เฮ้ย
damage มันน้อย
ตัวนี้นะเก็บธนูไว้ก่อนเก็บธนูไว้ก่อน
เดินไปเลยพี่
ยิงไปเลย 800นัดไม่หมดหรอก
กดรัวๆเลย
เต้ตัวนี้
มาละ
ของจริงละ
ตัวจริงเต้เตรียมหลบเตรียมยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบนะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนกับเส้นเส้นสีด้านอะเส้นเส้นสีมุม
ของจริงละ
เส้นสี
เดี๋ยวกูบอก โอเคเต้ระวังเต้ระวังเดิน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 
เชี่ย แรงกว่าเดิมเยอะเลย
เตรียมเส้นเส้นมาเส้นมาเส้นมาซาเมนเส้นมา
เส้นสี
เส้นมาเส้นมาซาเมนเส้นมา
อุ้ยโอ้โหเลือดมิดหลอด
โอ้
ลอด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 ้
โอ
เหี้ยนะครับคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเต้รอด
อ้ายโอ้ย
เต้สวยสวยสวยเต้ เต้มาได้ปะเต้มาได้ปะเฮ้ยเต้เส้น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 เล็กโอ้โห แล้วไปแล้วสวยแล้ว
เส้นสี
เอ้า
เอา เส้น
ไฟแม่งโหดสัตว์
สี
ชุบนภัสก่อนเน้นชุบนภัสมาทำ damage ก่อน
เส้นสี
โอ้ โทษเหรอพี่
ว้าแม่งป่าไฟเต็มพื้นเลย
โอ้
ลงลง
หลบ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  ห้ามตายดิห้ามตาย
โอ้ ไปไหนไม่ได้ โอ้โหหลบไม่ได้
เส้นเส้นมาเส้นเส้นมาถอยถอยถอย
เกือบตายแล้วพี่นิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
โอ้เร็วเร็วกูแล้วกู
ไอ้กูจะชุบกูจะชุบกูชุบกู เดี๋ยวกูไปจัดต่อเอง โอ้
โอ้ไม่ทันวะ
ไปแล้วปะ
อ่ะไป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  พ่อมึงเหรอเฮีย
ร้อยวันพันปี
เออ
เออ
ไอ้เชี่ยสักทีเหอะเอากูโดนอะไรเนี่ย
ไปโดนดูดมีคนโดนดูดพี่คนโดนดูดว่ะ
รอบที่แล้วไม่ได้ดูดิ
ใช่เราได้ดูเลย
อุ้ยระเบิด ว้า
อ้าวตายหมดเลย ตายแล้วน่ารัก
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
กูยังไม่ตายต่างหากแล้ว
เป็นจมูกใหญ่
เฮ้ย
ซบซบ
โอ้ย โดนเย็ดแน่
เออ
โอ้โห
เฮ้ยเราอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยจับมือ
เฮ้ย
เออ
เราไปเยสตูด
เยสูกันมาแล้ว
เราไปจะตูด
เย้เยตุดแล้วเย้เย
ไอ้เชี่ยชิวๆวะมันก็แค่ฆ่าคนประมาณ5
้
ล้านคนเองอ่ะเฮียมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
เย้เต้นเต้นตึ๊ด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 
อั
<laughs>
เฮ้ย
นที่ เอ้ย เหี้ยแม่งทำสคริปต์
ยังไม่จบอีกเหรอไอสัตว์
เชี่ยไอ้วิญญาณร้ายที่มัน
เฮีย
ที่มันสิงสู่เพื่อนเรา
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่าง
เฮ้ยนี่มันตัวต่อพันปี
เหี้ยตัวตนปี
อ้าวเอ้ยอ้าว
อ้าวไม่บอกกูด้วย
เชี่ย
ติดตามตอนต่อไป ซีซั่น2
อย่าลืมแล้วนะฮะ
ได้ที่
จีกันเรื่อยๆอย่าลืมแล้วนายฮะครับผม
newmoviehd.com
โอ้โห